ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด นิติและนิพนธ์เป็นนักเรียนห้องเดียวกัน และเข้าสอบวิชาคณิตศาสตร์ด้วยกัน นิติได้คะแนนสอบ ห้าสิบห้า คะแนน ซึ่งปรับซึ่งปรับเป็นค่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานได้ลบ ศูนย์จุดแปด ส่วนนิพนธ์ได้คะแนนสอบ หกสิบหก คะแนน ซึ่งปรับเป็นค่าตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานได้ หนึ่งจุดสี่ ถ้าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องนี้มีการแจกแจงปกติ จงหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนสอบ ของวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็นิติ ข้อนี้ไม่ได้ใช้กราฟด้วยซ้ำมั้งนี่ อ่ะ จากโจทย์เนาะ สมมุติอ่ะมีนิติใช่ไหมครับ นิติ นิติมีคะแนนเป็น x หนึ่ง แล้วกันเนาะ x หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบห้า ซึ่งแปลงเป็นอะไรครับ เป็น z หนึ่ง อ่ะ แปลงเป็น z หนึ่ง ได้ลบ ศูนย์จุดแปด ทำทีละตัวไหมเนาะ ทำทีละคนแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็จะได้ว่า มี z มี x เพราะฉะนั้นเราก็เป็นอะไรครับ จาก z เท่ากับอะไรนะ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมา อ่ะ ก็จะได้เป็นอะไรครับ งั้น z หนึ่ง ก็เป็นลบ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ x หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบห้า ลบด้วยมิวหารด้วยซิกมานะก็ถามหามิวกับซิกมาใช่ไหม ก็ได้แล้วนี่หนึ่งตัว ก็จะได้เป็นคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยครับ ลบ ศูนย์จุดแปด ซิกมา อ่ะ เท่ากับ ห้าสิบห้า ลบมิว ก็ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งไป อ่ะ และจากอะไรครับ นิพนธ์เนาะนิพนธ์ก็คือ x สอง แล้วกัน x สอง คะแนนเป็น หกสิบหก แปลงเป็น z สอง ได้อะไรครับ แปลงเป็น z สอง ได้ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ก็จะได้ว่า ได้ว่าอะไร z สอง z เท่ากับ x ลบมิวส่วนซิกมาก็เป็นอะไรครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่เท่ากับอะไรครับ หนึ่งจุดสี่ เท่ากับ เท่ากับ x x x ก็คือ หกสิบหก ลบมิวหารด้วยซิกมาก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ ซิกมาเท่ากับ หกสิบหก ลบมิว อ่ะ ตัวนี้ให้เป็นสมการที่สองไป อ่ะจากนั้นก็เอาอะไรครับเอาสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่งเนาะเอาสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่งคล้ายๆกับ ข้อเมื่อกี้เลยนะครับคล้ายๆกับตัวอย่างที่ คล้ายๆกับตัวอย่างที่เก้านะครับคล้ายๆกับตัวอย่างที่เก้าอ่ะ อ่ะก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ ลบด้วยลบ ศูนย์จุดแปด ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น สองจุดสอง มั้ย เนาะเป็น สองจุดสอง ซิกมาเท่ากับ หกสิบหก ลบออก ห้าสิบห้า เหลือ สิบเอ็ด เลขสวยครับ ลบมิวลบด้วยลบมิวก็หมดเพราะฉะนั้นก็จะได้ซิกมาเท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน สองจุดสอง ซึ่งก็จะได้ซิกมาเป็น ห้า มั้งนี่นะครับได้ซิกมาเป็น ห้า พอได้ซิกมาแล้วก็ไปหามิวครับก็แทน แทนในสมการที่สองก็แล้วกันนะครับแทนในสมการที่สองแทนในสมการที่สองก็จะได้ ได้อะไรครับ หนึ่งจุดสี่ คูณซิกมาก็คือ ห้า เท่ากับอะไรครับ หกสิบหก ลบมิว อ่ะก็จะกลายเป็น เจ็ด ใช่ไหมเท่ากับ หกสิบหก ลบมิวเพราะฉะนั้นมิวก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบหก ลบ เจ็ด ก็เป็น ห้าสิบเก้า นั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า คะแนนสอบ มีอะไรครับ มีค่าเฉลี่ย เท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้า คะแนน ห้าสิบเก้า คะแนน และ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่าไหร่ครับ ห้า นั่นเอง